ปัญหาหนึ่ง ในการเข้าร่วมประชุมออนไลน์ ผ่าน Google Meet หรือการเรียนออนไลน์ผ่าน Google Meet เมื่อมีการส่งลิงก์การเข้าเรียนออนไลน์ หรือประชุมออนไลน์ มาทาง ไลน์ หรือทางกลุ่ม Facebook แล้วไม่สามารถที่จะเปิดลิงก์เข้าไปที่ Meet ได้บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เป็น iPhone นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ย ก็จะเข้าได้โดยปกติเลยนะครับ ทีนี้เราจะมีวิธีมาแนะนำนะครับ เนี่ยพอเข้าไปแล้วปุ๊บมันก็จะไม่ไปไหนเลยนะครับ วิธีแก้ก็คือให้เราไปที่ลิงก์เมื่อกี้นี้ ดูลิงก์นะครับ พอดูลิงก์ปุ๊บเนี่ยให้เราสังเกตว่า meet dot google dot com เนี่ย slash เนี่ยหลัง slash ให้เรา copy ทั้งหมด มีตัวอักษรอยู่ทั้งหมด เก้า ประมาณ สิบ ตัวพร้อมขีดกลางด้วยนะครับ ซึ่งผมทำไว้แล้ว แล้วผมก็กดคัดลอก แล้วให้ไปที่แอปของ Meet เลยนะครับ ก็คือแอป Google Meet ที่เราติดตั้งไว้แล้ว วิธีการเข้าแบบนี้เราต้องเข้าด้วยรหัสนะครับ วิธีการเข้าก็คือเราต้องกดเข้าด้วยรหัส แล้วเราก็เอาลิงก์นั้นมาวางได้เลยนะครับ เป็น สิบ ตัวอักษรพร้อมขีดกลาง เรากดเข้าร่วม นะครับปิดครับ